กันครับกราบเรียนเชิญครับ
นะคะคุณลุงคุณป้ามาหรือยังพร้อมหรือยัง ค่ะ
อะไรอีกรหัสเนี่ย สองห้าศูนย์หนึ่ง
อันนี้มันส่งได้ทีละสิบนาทีแล้ว
เดี๋ยวเรารอ
น่าจะใส่เต็มเต็ม
ก็ไม่ไหน ไหนอะ
ส่งในเฟซบุ๊ก
อย่างรอเลยผู้ใหญ่เรา โน่นนะคะผู้ใหญ่ของบ้าน เอฟซีจ๋า
ผมจะได้สิบ่บางหมู่เนาะเอากล้องมาตั้งหมู่ไหนวะ
ตั้งแถวนี้ก็ได้ก็ไม่บังใคร นะคะก็ จะบังหมูอย่างพ่อมาตรงนี้จ้ะ เป็นกางเกง
ตามกล้องไปหัก
กางเกงนะคะใส่กางเกงนะคะ พี่สาวเต็มกล้องแล้วนะคะโน่น
ที่คอยตรงนี้อยู่แล้ว
นะคะใส่กางเกงนะคะมันเหมือนผ้าสิ้นปัดข้างหน้านะคะเป็นกางเกงค่ะคุณจันนภา
ผู้ใหญ่มาเต็มยศนะคะ
ก็ ขอสวัสดีนะครับทุกทุกท่าน นะครับก็เรียนทางท่าน ลุงพลนะครับป้าแตนแล้วก็คุณนาที แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทาง คุณนาทีท่านแจ้งมาว่าท่านจะมี หมอลำซิ่งนะครับที่จะมา มาลำในอาลานพญานาค นะครับนาลุงพลวันนี้ ก็ได้ประสานงานไปทางเจ้าที่ รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ให้มาดูแลความปลอดภัยนะครับเพื่อจะมี เรื่อง ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน นะครับทางพวกผมนะครับ ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่บ้านแล้วก็ทีมงานเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ยินดีมารักษาความสงบความปลอดภัยนะครับให้งานวันนี้ ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มีทางท่านผู้ใหญ่เชิดศักดิ์ นะครับมาด้วยนะครับทางคุณนาทีบอกวันนี้ถ้ามีเรื่อง ให้เสียค่าหมอลำนะครับ ถ้าจับได้นะครับวันนี้จับได้ ช่วงเช้านี้ยังไม่มีนะครับช่วงบ่ายๆมีแน่นอนนะครับ นะครับ ถ้าจับได้วันนี้ทางคุณนาทีอาจจะให้เสียค่าหมอลำนะครับก็ ทางทีมงานก็เตรียมพร้อมนะครับพร้อมที่จะ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณใหญ่ครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับเสียงก็อาจจะ แหบไปหน่อยนะเพราะว่า สองสามวันก็บุญเดือนสามเนาะ ก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนาะสัพปติเพิ่นว่า <laughs> นะครับก็ ขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของพื้นที่ ลุงพลป้าแตนแล้วก็คุณนาทีครับ YouTube ทุกช่อง เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ ติดตาม ลุงพลป้าแตนครับกับ พญานาคครับองค์ปู่ปริจิตรนะครับของลุงพลป้าแตนนะครับของทุกท่านทุกคนนั่นแหละครับ วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาช่วยดูงานครับรักษาความสงบเรียบร้อยกับทีมงานสภ.อำเภอวานรนิวาสของเราครับลงพื้นที่นะครับวันนี้ก็จะทำงาน เต็มกำลังครับที่ ให้บริการประชาชนให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกหลานที่มาเที่ยวก็ให้อยู่ในกติกานะครับเพราะว่าคุณหน้าที่ถ้าจับได้ก็มีการปรับปรับเสียค่าหมอลำซิ่งน้ำกันเพิ่นว่าเนาะ ซอยกันเสียเท่าใดกับ หนึ่งพัน ขึ้นไปก็ว่าไปจนฮอด สองหมื่นห้าพัน พุ่นละแล้วแต่ท่านถ้าจะจับได้จะสิเอาน้ำซ้ำใด อ่าหนึ่งพันขึ้นไปนะครับหรือว่าอาจจะห้าหมื่นเลยก็ได้หรือว่า สองพัน หนึ่งพัน ก็แล้วแต่เจ้าภาพนะครับเป็นกฎของเจ้าภาพนะครับอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้รับทราบโดยทั่วถึงกันนะครับสำหรับเยาวชนลูกหลานนะครับผู้ที่เข้ามาในงาน วันนี้นะครับก็ขอให้สนุกสนานด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนิดหน่อยก็อภัยให้กันนะครับ กล่าวคำว่า ขอโทษคำเดียวก็คงจะไม่มีอะไรที่จะเสียหายนะครับก็เป็นคำที่ ฟังแล้วจิตใจก็ พร้อมที่จะเมตตาและอภัยให้กันนะครับคำนี้นะครับแค่คำคำเดียวนะครับก็ขอฟังกับทางเจ้าหน้าที่นะครับทางสภ.อำเภอวานรเรานะครับรักษาชุดรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับท่าน
โอเคนะครับ กราบเรียน ผู้นำชุมชนนะครับจำปาดงและจำปาดง